สวัสดีครับ จากคลิปก่อนหน้าเรื่องการประกาศตัวแปรนะครับ เราได้ความเข้าใจกับตัวแปรและชนิดของภาษา C ไปแล้วนะครับ ในหัวข้อบทนี้นะครับ จะเป็นการอธิบายเครื่องหมายคำนวณในภาษา C นะครับ ซึ่งจะมีบวกลบคูณหาร และเพิ่มหรือลดค่านะครับ ซึ่งเราจะทำการเขียนและทดสอบไปพร้อมๆกันเพื่อให้เห็นภาพขึ้นนะครับ ส่วนเครื่องหมายเปรียบเทียบนี้ผมขอยกเป็นบทหน้าแล้วกันนะครับ เพื่อจะทำการเขียนโค้ดและอธิบายในส่วนของ if else ไปพร้อมๆกันเลยครับ เครื่องหมายบวกลบนะครับคำนวณพื้นฐาน เริ่มต้นเขียนเหมือนเดิมครับ ประกาศโค้ดที่เราต้องจำพยายามจำให้ได้นะครับ โค้ดส่วนนี้ครับ ในขั้นตอนแรกให้เราประกาศตัวแปรชนิดจำนวนเต็มนะครับ ตัวเลขขึ้นมาเป็นตั้งชื่ออาจจะเป็นนำ1หรืออะไรก็ได้ครับ มีค่าเท่ากับ 5 ซึ่งการประกาศตัวแปรนะครับ เราจะประกาศเป็นบรรทัดต่อบรรทัดนำ2เท่ากับ 5 หรือจะประกาศในบรรทัดเดียวกันก็ได้นะครับ ซึ่งประกาศได้2แบบ คือแบบแรกก็ตามที่เห็นนะครับ แบบภาพและแบบที่2 จะเป็นการใช้คอมมาและตามด้วยชื่อตัวแปรถัดไปครับ หากเราต้องการกำหนดค่าเริ่มต้นให้ตัวแปรนะครับ เราต้องกำหนดในส่วนนั้นๆก่อนที่จะใช้คอมมานะครับ และจบท้ายด้วยเซมิโคลอน ถ้าหากไม่อยากให้สับสนนะครับ อาจจะใช้เป็นบรรทัดต่อบรรทัดก็ได้ครับ นำ1มีค่าเท่ากับ5นำ2มีค่าเท่ากับ5แล้วเราลองมาแสดงค่าของตัวแปรกันนะครับ ใช้ printf และแสดงจำนวนเลข จำนวนเต็มนะครับเป็น %d ตามด้วย ตัวแปร ครับจะเห็นนะครับตัวแปร ขึ้นมา ซึ่ง คือนำหนึ่งนะครับคือเลข5หากเราต้องการ ให้ แสดง หลายๆตัวแปรนะครับเข้ามาอยู่ใน printf ในนี้นำ2เขาเปลี่ยนเป็น10นะครับ ให้ใส่ เปอร์เซ็นต์ ตามด้วยชนิดของข้อมูลนะครับที่เราต้องการแสดง และในที่นี้ ให้ เว้นวรรคนะครับแล้วตามด้วยชื่อตัวแปรตัวถัดไป โทษนะครับมีคอมมา จะเห็นได้ว่า num 1นะครับคือ5 num 2คือ10สามารถนำมาแสดงพร้อมกันได้ โดยใส่ชนิดของ ตัวแปรลงไปใน printf ซึ่งอาจจะเว้นวรรคหรือไม่เว้นวรรคก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้เราจะมาทดสอบการ บวก หรืออาจจะเป็นลบคูณหารก็ตามแต่นะครับ ซึ่ง เราต้องมองภาพว่า ตัวแปรตัวแรกนะครับกับตัวที่2มันต้องมีตัวเก็บค่า ซึ่งเราอาจจะประกาศขึ้นมาใหม่เป็น sum สำหรับตัวแปรชื่อ sum นี้นะครับจะเก็บค่า ผลลัพธ์ ของ num 1เท่ากับ num 2นะครับสำหรับมาบวกกัน อาจจะเขียนเป็นตามนี้นะครับ sum เท่ากับ num 1บวก num 2จะเห็นว่า เราคำสั่งในบรรทัดนี้นะครับ ประกาศให้ sum มีค่า คือ num 1บวก num 2กันนะครับแล้วเอาไปเก็บในตัวแปร sum เสร็จแล้ว คราวนี้นะครับเราจะต้องแก้ เป็นการ แสดงค่า ของ sum เพียงตัวเดียวเนื่องจาก num 1และ num 2ได้ บวกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราลองมารันดู จะเห็นว่า ค่าของตัวแปรนะครับได้เพิ่มขึ้น ตามคำสั่งที่เราได้เขียนไว้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นบวกลบ คูณหรือหารก็ได้ครับแล้วแต่ ครับ ในส่วนของเพิ่มหรือลดค่า ในนี้ผมขอใช้เป็นตัว บวกนะครับ เครื่องหมายบวกเพื่อได้เห็นค่าได้ชัดเจน ตอนนี้ จะเห็นว่ามีค่าเท่ากับ 15 ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการเพิ่มหรือลดค่าของ sum เรา อาจจะเขียนได้โดย ในรูปแบบ sum บวกบวก คือเพิ่มค่าเข้าไปคืออีก1นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ1หรือจะลบทีละ1เป็นลบลบ ครับ ลองมารันดูนะครับ จะเห็นว่า ค่าถูกลบไปแล้ว1ค่า ซึ่งเรา ได้ใส่คำสั่งไว้ในบรรทัดที่ 15 นะครับ หากเราใส่คำสั่งเป็น sum บวกบวก คือเพิ่มขึ้น1ค่า ก็จะเป็น 16 นะครับ ครับ ในการเพิ่มหรือลดค่าสามารถใช้เป็นบวกเท่ากับหรือว่าลบเท่ากับก็ได้นะครับ แต่จะใช้ในรูปแบบ sum บวกเท่ากับ ตามด้วยจำนวนตัวเลขที่เราต้องการให้เพิ่มขึ้นนะครับ ในตัวอย่างอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นสัก 2 จากเดิมนะครับ sum คือ 15 สั่งให้เพิ่มขึ้นอีก 2 ก็จะกลายเป็น 17 นะครับ ครับ ซึ่ง ในเครื่องหมายบวกบวกหรือลบลบนะครับ จะไม่สามารถกำหนดได้ ในถึงจำนวนที่เราต้องการเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะมันฟิกไว้คือเพิ่มขึ้นหรือลดลงเพียงแค่1เท่านั้นนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นภาพนะครับ ถึงการ ใช้เครื่องหมายคำนวณและเพิ่มหรือลดค่าของภาษา C ครับ ในบทถัดไปจะเป็นของ if else และเครื่องหมายเปรียบเทียบนะครับ ทางภาษา C ขอบคุณครับ